ปลาดอลลี่นะคะทุกคน ปลาดอลลี่ติดหนังนะคะ นี่เราซื้อมาแบบแช่แข็งนะก็เป็น ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก อันนี้ก็คือหอมแดงนะคะ พอดีเราไม่ได้โขลกตะไคร้นะคะ ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ อันนี้เราก็เป็นใช้พริกสำเร็จรูปเลยนะคะ เป็น พริกน้ำพริกจัดปลาร้าบองของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกเราลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะ หอมแดงนี้เราเอาเป็นก้อนๆเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ออกรสหวานๆนะคะ เราไม่ต้องตำค่ะ วันนี้เราไม่ต้องตำนะคะ เราก็ใช้พริกแกงลาวสำเร็จรูปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ทุกคน น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตาใช่เลย ใส่ลงไปค่ะ ประมาณ1 ถึง 2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ นี่ ใส่หน่อไม้ลงไป ให้หน่อไม้เขา สุกไปอีกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ให้หอมแดงเขาสุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลานะคะ เพราะว่าปลานี่มันสุกเร็ว พอหน่อไม้เราสุกนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ พอสุกนะคะ เราก็จะใส่ ใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนรับประทานได้เลย ก็มาหม่ำกันได้เลยจ้า เนื้อปลานะคะ นี่ค่ะ อร่อยนัวมากเลยนะคะ